อ้าวนะครับวันนี้นะครับเรานำเสนอนะครับเป็น item ติดรถขุดนะครับเป็นหัวสว่านเจาะดินนะครับแต่เป็นหัวสว่านเจาะดินที่ไม่ธรรมดาเพราะปกติอ่ะผมเคยจำหน่ายนะครับแบบตัวธรรมดานะครับซึ่งแบบไม่ได้มีห้องเกียร์นะครับอย่างเช่นตัวนั้นนะผมขาย สามหมื่นห้าพัน รับหน้าร้านพร้อมส่ง สามหมื่นแปดพัน นะครับแต่ในกรณีนี้อาจจะแพงกว่าแต่ท่านจบกว่าแน่นอนเนื่องจากว่ามีระบบห้องเกียร์นะครับคือการมีระบบห้องเกียร์เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูแผนผังดีกว่าจะได้เข้าใจง่ายนะครับ อ่านะครับอย่างเต็มลูกนะครับคือลักษณะแบบนี้นะครับแต่เวลาเลือกมานะครับอย่างเบอร์หนึ่งนะครับหัวข้อที่หนึ่งเนี่ยเป็นฝาครอบมอเตอร์นะครับก็คือเป็นเหล็กเป็นโครงสร้างอ่ะเป็น body มันนะว่างั้นเถอะนะครับส่วนเบอร์สองก็คือจะเป็นปั๊มนะครับเป็นปั๊มมอเตอร์ละนะครับเป็นปั๊มมอเตอร์ แต่ตอนนี้นะครับส่วนเบอร์สามนะครับก็คือจะเป็นชุดห้องเกียร์แบบห้องระบบทดกำลังนะครับซึ่งตัวธรรมดานะครับตัวธรรมดาเนี่ยก็คือตัว สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นแปดพัน เนี่ยพวกนั้นนะคือจะไม่มีเบอร์สามตรงนี้ซึ่งแน่นอนนะครับเวลาใช้งานยาวๆมอเตอร์พังมอเตอร์ไหม้นะครับสิ้นสุดการรับประกันปุ๊บพังปั๊บไอ้ตรงนี้ก็ไม่แปลกพี่เพราะว่าคือของถูกนะครับคือมันก็จะมักจากจากการดูแลนะครับที่ค่อนข้างยากขึ้นแต่ตัวนี้นะครับทนมือทนเท้าพอสมควรนะครับคืออย่างเช่นเบอร์สี่เนี่ยคือปลายขับดอกสว่านถ้าเป็นตัวธรรมดานะครับตัวธรรมดา สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นแปดพัน มันก็จะเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองแล้วก็เบอร์สี่เลยนะครับก็คือเบอร์สองเนี่ยส่งกำลังไปหาเบอร์สี่แต่ลักษณะคือตัวเนี้ยนะครับตัวเนี้ยที่ผมจำหน่ายอยู่นะครับคือรับหน้าร้านเนี่ยสี่สิบเจ็ดนะครับพร้อมส่งอยู่ที่ห้าสิบนะครับแบบมีห้องเกียร์ นะครับคือมันจะมีเบอร์สามมาให้นะครับเป็นชุดเกียร์ทดตรงนี้ทำให้นะครับคือไม่ว่าพื้นดินเนี่ยนะครับจะเป็นดินลูกรังดินแข็งแข็งนะครับส่วนใหญ่มอเตอร์พวกนี้จะถนอมมากมอเตอร์จะพังง่ายพังเร็วนะครับขึ้นอยู่กับระบบทดกำลังตรงนี้ แต่ถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยมันจะไม่มีตัวทดกำลังตัวนี้มันก็เลยทำให้มอเตอร์เบอร์สองเนี่ยพังและเสียหายได้ค่อนข้างง่ายนะครับอันนี้คือผมอยากที่อธิบายให้ลูกค้าเข้าใจก่อนนะครับก่อนที่มีการซื้อขายกัน นะครับ อ่าราคานะครับรับหน้าร้านนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับพร้อมส่งนะครับอยู่ที่ ห้าหมื่น ถ้วนนะครับลูกค้าติดตั้งไม่เป็นเรามีคู่มือให้หรือไม่งั้นคือจ้างทางเรานะครับไปติดตั้งให้ก็ได้นะครับส่วนเรื่องรายละเอียดนะครับที่ผมจะมีกล่าวไว้ต่อไปนี้นะครับก็คือ สี่หมื่นเจ็ดพัน นี้นะครับท่านจะได้ชุดมอเตอร์นะครับทั้งลูกเลยนะครับมีสายไฮดรอลิกให้สองเส้นพร้อมกับข้อต่อดัดแปลงให้ท่านพร้อมอย่างเช่นในกรณีที่ลูกค้าไม่มีลายแยก แต่สามารถคือไปติดกับพวกลายนะครับในตำแหน่งของบุ้งกี่ความหงายทดแทนได้แต่ตอนนี้มันจะต้องมีการแปลงข้อต่อหรือสายไฮดรอลิกต้องมีเพิ่มเติมขึ้นตรงนั้นนะผมจัดการให้ได้นะครับไม่ใช่ปัญหานะครับแล้วก็จะมีหูจับนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับเป็นหูจับนะครับสลักสี่สิบห้ามิลนะครับก็คือถ้าเป็นลูกค้าเนี่ยเอาไปใส่สามสิบห้ามิลสี่สิบมิลหรือรถที่เล็กกว่าหรือสามตันกว่าก็สามารถย่อมใส่ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับคือจะไป connect กับ อ่ะสลักตัวนี้เห็นไหมครับ อ่ะ connect กับตัวนี้นะครับสลักตัวนี้นะครับหรือหูตรงนี้ก็จะไปเข้ากับท่อนปลาย arm หรือปลายแขนแมคโครเรา นะครับดอกสว่านก็มีให้เลือกนะครับก็คือแค่ดอกเดียวนะครับในเซต สี่หมื่นเจ็ดพัน นี้นะครับหรือพร้อมจะส่ง ห้าหมื่น นี้นะครับก็คือมีมีเซตเนี้ยนะครับก็คือจะมีแค่ดอกเดียวที่จะให้นะครับก็คือมีดอกหกนิ้วแปดนิ้วนะครับสิบนิ้วสิบสองนิ้วสิบสี่นิ้วนะครับลูกค้าสามารถเลือกได้เพียงแค่ดอกเดียวแต่ถ้าลูกค้าต้องการเพิ่มเป็นดอกที่สองไอ้ตรงนั้นคือลูกค้าต้องจ่ายเงินเพิ่มนะครับ อ่านะครับรายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับติดต่อมานะครับทุกช่องทางนะครับ ไอ ดี ไลน์ YouTube Facebook TikTok เราก็มีมีแล้วนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครบองค์ประกอบ